ไปชมรถด้านในกันเลยค่ะ ว่าจะมีรุ่นไหนบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระบะนะคะ เราก็จะซูมเข้ามาให้ดูนะคะ รถกระบะนะคะมี เยอะแยะมากมายค่ะ มีหลากหลายรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวต่ำตัวสูงนะคะ หรือแคปสี่ประตูเราก็มีเช่นกันค่ะ แล้วเราก็มาดูนะคะ เป็นตัวนี้ค่ะ เป็นรถคอกนะคะ รถคอกของเราก็เป็นศูนย์รวมรถคอกที่มีรถคอกเยอะที่สุดในจังหวัดสกลนครนะคะ เราไปดูกันเลย รถคอกรุ่นโตโยต้าค่ะ รถคอกนะคะ อีซูซูนะจ๊ะ และที่สำคัญท่านไหนที่อยากได้รถคอกเพลาลอยเสริมแหนบทางร้านของเราทางบริษัทของเราก็มีเช่นกัน เราไปชมกันเลยค่ะ รถคอกมีเยอะมาก ยังไม่หมดยังไม่พอนะคะ